ช่วยกันนะคะ แล้วก็พวกสีชมพูนี้ต่างหากเอามาไว้ด้วยกันต่างหากสีชมพู สีแดงให้อยู่กับสีแดงให้อยู่กับพวกมัน ให้มันอยู่พวกมันว่างั้นแต่พวกใครพวก มันนั่นแหละสีแดงสี ทองแล้วก็สีชมพูนะคะสีชมพูนี้ให้น่าจะอยู่ข้างนอกกว่าเพื่อนนะน้องปอม เอาสีทองกับสีแดงขยับเข้าไปข้างในก่อนใช้สีชมพูข้างนอกก่อนเพราะว่าเด็กๆนะคะส่วนมากก็จะเป็นเด็กๆจะเยอะ ใช่สีทองน่าจะเข้าไปในสุด ช่วยกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอ่ะ ไอ้โทรศัพท์เป็นอะไรทำไมถ่ายรูปภาพนิ่งไม่ได้ อ่ะ พี่น้องเราก็กำลังช่วยกันนะคะ <laughs> นะคะ กำลังช่วยกันตกแต่งสถานที่ จัดทำความสะอาดกันนะคะ โอ้ อันย่าจัดไว้รถได้ว่าเขาเสียสแลนคอนใส่เข้าหมายไว้ในใจนะ เขาสิขันให้เขานอนนะ
สแลนมันตรงกลางทั้งกลางบัดนี้
กลางเลยเห็นปะ
จังสิครึ่งนะ คือเอาเก้าอี้ไปตั้งส่วนนั้นส่วนนี้ก็ครึ่งเลย
นอกนั้นก็ให้ปูซาปูยัง
คือเวลาปกตินี่บ่ทันอันนั้นนะ
แม่นใช่เขาต้องเฮ็ดกิจกรรมก่อนเขาวางแผนไว้นะ วางแผนไว้ว่าจะทำยังไง
ตัวแดงมันต่อ
จะเอามายาวแค่ไหนย่า ทางนี่เสียมาหอดใส่เก้าอี้แดง น่าจะ อีกแถวเดียวก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขวางทางย่างเขาย่างออกไปหาดนตรี นั่นแหละอีกแค่แถวเดียวพอมันเดินเข้าเดินออกสะดวกนะ เอ้ยมีสาวสวยมาทันเวลาพอดีสาวอุดร <laughs> เออ อันตอนแรกถามคุณนิดว่าแม่ไม่จะมาวันที่20ตอนแรกถามคุณนิดว่าแม่ไม่จะมาวันที่20ค่ะ บัดที่นี้ดิฉันก็เลยอัน บ่ได้ติดต่อแม่ใหม่เพราะคิดว่ามาบ่ทันน่ะนะคะ ก็เลย ค่ะบัดที่นี้
บอกให้ฟังว่าเพิ่นอยู่โบสถ์เพิ่นมีงานว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นมีงานก็เลยว่าโอ๊ยจะไปจะเมื่อ
ตอนแรกว่าจะติดต่อแม่ใหม่แต่ว่าบัดที่นี้ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ก็เลยแบบว่าอยากมานะ
ฮะ ค่ะ ตอนแรกอ้าวตอนนี้ก็สวยนะคะ สวยแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วสำหรับเก้าอี้นะคะ อยู่ที่การจัดการจริงๆนะ อยู่ที่ฝีมือ ของคนเรานี่แหละจะให้สวยหรือไม่สวยนะคะ มันก็อยู่ที่ เราจัดสรรจัดทำจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายตากลับมาเฮากลับมาจากซื้อของก็จะมาวาง เวทีที่จะซ้อมเนี่ยจะเอาอะไรวางที่ไหนยังไงก็จะต้องวางตรงนี้แล้ว
แต่ว่า หาอยู่บ้านมันสีเขียว
ฮะ ต้องจัดใช่พี่ปอย ตอนนี้โอ้ทั้งท่านสบทั้งท่านผอทั้งท่านประธาน <laughs> ยองโลดเด้อ อีหยังก็ได้อันนี้ก็อัน แม่น้องจิ้น แม่น้องจิ้น <laughs> แม่หน่อย <laughs> หอบพะลุงพลังหอบเป็นโลดหอบเป็นเลยทั้งใดเฮาสิงาม <laughs> เห็นไปหกเห็นไปขี้ลายอยู่ขยะพุ่นล่ะ <laughs> โอ้ยขอบคุณพระเจ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่มาช่วยกันเนาะ
เฒ่า มันเฒ่า
มันเฒ่า
มันเฒ่าอันนี้มันได้แล้ว
มันเลยบ่ปงบ่พอ โอ้ มันเลยบ่ได้ดังที่เฮาว่าสิดัด
แต่ว่ามันอยู่ปูนน้ำ
เออแม่นอยู่มันอยู่ปูนน้ำปูน เห็นว่าต้นสนนี่ฉันเนี่ยพ่อ ต้นสนมังกรนี่ฉันเห็นว่าที่สนามหญ้าเขาเอาปูนโอบนี่ขี้ลายเบิดเลยแต่ก่อนนี่โอ้ยจะมันสนุกงามสนุกแพ พอแต่เอาปูนเทโอบนี่ว้ายมันกินน้ำมาเต็มที่นี่ติ
มันก็เป็นเบิ่ง จักหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
สิโผดมันรัด
อันนี้เขาเคยโกยนั่นใส่เที่ยวก่อนหรือเอาออกอยู่ก่อนอ๋อเพิ่นเอาออกเนาะ ตอนแรกโกยใบไม้เขาใส่นี่ไว้ เขาเอาออกแต่ตอนพุ่นเนาะเห็นบ่
ต้องเอาออกมัน
อ๋อ นี่
เฮ้ยมันบ่เป็นรูปหัวใจเป็นถังขยะ
<laughs> นั่นแหละแทนที่จะเป็นรูปหัวใจกลายเป็นถังขยะเลยถ้าไม่โกยออก หัวใจบูดบูดว่าที่พอก็เลยเป็นหัวใจบูดบูดกันเอาขยะไปใส่ โอ้ย ขอบคุณมากๆเลยจ้าโอ้กล่องเป็นหยังคือถ่ายภาพนิ่งมาเลยวะ เดี๋ยวตอนบ่ายจะได้มาเอาไอ้นั่นออกตา อ๋อผู้สุดท้ายลูกให้
มันบ่ได้ติดอันนี้บ่
ตอนนี้คะ
มันนิ่งบ่ มันที่นี่บ่มี
ตอนนี้นะคะ คะ
ใส่ข้องตรงไหน ข้องข้างหน้าบ่
นี่มาแล้วมาแล้วจ้ะ
เอามีดมาไปมีดบางไว้เนี่ยเอาหัว หัวเลยส่งแม่
มาแล้วมาแล้วนะคะ อันนี้คือค่ายเอาคนแล้ว <laughs> ตอนนี้กำลังเตรียมสถานที่นะคะ อันนี้คือที่อาบน้ำใช่ไหมครูยา ตอนนี้กำลังเตรียมสถานที่อาบน้ำสำหรับผู้ชาย เดี๋ยวเราจะต้องเอาม่านใช่ไหมมากั้น แล้วก็ล้างโต๊ะล้างอะไรด้วย แล้วทีนี้ก็ต้องไปเตรียมห้องอาบน้ำผู้หญิงนะคะ ก็โอ้โห งานใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย เพราะว่าเราต้องเตรียมสถานที่ที่ หลับที่นอนหลายอย่างเลยนะคะ ถ้าเราไปข้างนอกเราก็ไม่ต้องเตรียมสถานที่เราไปเช่าอะเนาะ เราก็เตรียมแต่อาหารเตรียมการสอน แต่ว่าสำหรับงานนี้เตรียมทุกอย่างเลยนะคะ เตรียมทุกอย่างกันเลย โอ้โห งานใหญ่เลยนะคะ อันนี้อนุชนเยาวชนของเรานะครูพี่เลี้ยงก็มาช่วยกันนะคะ โอ้โห เราไปดูมุมโน้น จะต้องกินข้าวกันใช่ไหมโอ้
แสดงว่าแบ่งต้องแบ่งผู้ละ
คุณหน่อย เมื่อสักครู่นี้ไปถ่ายมุมโน้นมาถึงมุมนี้เก็บเสร็จแล้วเรียบร้อย เมื่อสักครู่นี้กองอัญญะอยู่ว่ามาถ่ายรูปไม่ทันนะ <laughs> อันนี้ก็คือ รื้อออกจากตรงนี้เนาะนี่ได้เป็นถุงเป็นกระสอบเลย นี่คือรื้อออกมาจากตรงนี้ โอ้พี่น้องกำลังทำความสะอาดกัน เยอะเลยนะคะ แล้วทางนี้โอ้ทางนี้ก็เสร็จแล้วนี่ ว้าว ด้านนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เป็นกระสอบได้เป็นถุง ใหญ่เหมือนกันนะคะ อู้ไปดูเขากำลังรื้อ อันนี้คุณไหนก็กำลังรื้อ พี่น้องเรากำลังรื้อ ต้นไม้นะคะ กำลังรื้อต้นไม้ ออกรกๆเนาะ ต้นอันนั้นเราจะรื้อทิ้งเลยไหมคุณหน่อย ยอดตำลึงน่ะรื้อทิ้งเลยไหม
มันเขาว่าได้มัน อันนี้มันรู้ไง
อ๋อจ้าจ้าเดี๋ยวระวังตกหลุมด้วยเด้อ ไม่เป็นไรรื้อไม่ได้ก็เอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยๆเอาตะขอเหล็กมาเกี่ยวออก ตอนนี้ไม่ได้เอามาด้วย อาจารย์กลับก็ไปเอากรรไกรกันอะไรที่ของเรามันไปไหนหมดก็ไม่รู้ที่นี่อ่ะไปเอาของมาจากที่บ้านนะหมดเลย อุปกรณ์ โอ้ ดอกรักก็มีตรงนี้ ตรงนั้นก็เป็นกล้วยประดับ เดี๋ยวป้าจะมาที่บ้านป้ามันหมดแล้วว่าจะเอามาที่นี่กลับไปปลูกอีกอยู่เอามาจากบ้านมาปลูกตรงนี้ด้วยนะคะ โอ้โห มาดูมาดูมาดู โอ้โหกำลังสะอาดแล้วด้วยฝีมือเรานะ คุณนิดคือว่าใส่ถุงมือเหรอลูก
เอาขึ้นมา ว่าลูกมาหอมไฟคุณหน่อยเดี๋ยวลูกไปทั้งหัวที่ท่านหัวลูกท่านทั้งนั้นท่านแล้ว
อ่า
เบรกให้เพิ่นหนึ่งเขาให้เพิ่นก่อน
ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นกิน
หนูเขาแล้วว่าซั่น
ข้าวแล้วแม่ก็จะออกไปซื้อของทางนี้ก็เบิ่งเฮ็ดไปโลดเด้อ
จ้ะลูกก็ได้ตวนมาจากหัวมาหนึ่งเขา
จ้า
หนึ่งเขาแล้วก็ได้มาซอยหน่อยก็ต้องเดี๋ยวสิกลับไปทางหัว
ค่ะ ไปกินข้าวกินน้ำก่อนนั่นแล้วเพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะ
ถ้าเพิ่น ว่าสั่งตำบักหุ่งปลาเขาอยู่ ไปฟัง